ขอความสงบร่มเย็น จงมีแด่ทุกท่าน วันนี้จะพูด กันถึงเรื่อง ความคิด ไม่ใช่กิเลส สิ่งที่เรียกว่าความคิด เป็นองค์ประกอบหนึ่งของชีวิต เป็นธรรมชาติ กลางๆ ไม่ดีไม่ชั่ว ทุกชีวิต ต้องมีความคิด ต้องใช้ความคิด ทีนี้ถ้าหากว่า ความคิดนั้นประกอบ ด้วยมิจฉาทิฏฐิ คิดด้วยอำนาจของอวิชชา ความคิดอันนั้น เรียกว่า มิจฉาสังกัปปะ ก็คือคิดผิด เป็นความคิดปรุงแต่ง ความคิดฟุ้งซ่าน เช่นคิดไปในเรื่องของกาม คิดไปในเรื่องของพยาบาท คิดไปใน เรื่องของการเบียดเบียน คิดอิจฉาริษยา คิดโลภ อยากได้ของผู้อื่นเป็นต้น ทีนี้ถ้าหากว่า เป็นความคิดที่ประกอบ ด้วยสัมมาทิฏฐิ คิดด้วยสติปัญญา เป็นความคิด ที่บริสุทธิ์ เป็นความคิดสร้างสรรค์ เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ เป็นความคิดที่อิสรภาพเสรีภาพ ไม่มีกิเลสเข้ามา เสียดทานด้วยประการทั้งปวง ทีนี้ถ้าหากว่า คิดด้วยอวิชชา คิดด้วยมิจฉาทิฏฐิ ความคิดนั้นจะปรากฏ เป็นอัตตาตัวตน และทำให้จิตใจมืด มองไม่เห็นพระนิพพาน ปิดบัง สิ่งที่เรียกว่าสุญญตา แต่ถ้าหากว่าเป็นความคิด ที่ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ คิดด้วยสติปัญญา ความคิดอันนั้น จะไม่ปิดบังพระนิพพาน ไม่ปิดกั้นสุญญตา ที่พระพุทธเจ้า ตรัสว่าอนัตตานั่นเอง ปุถุชน คิดด้วยอำนาจของ อวิชชา ฉะนั้นปุถุชนจึงมองไม่เห็น พระนิพพาน พระอรหันต์ ท่านคิดด้วย สัมมาทิฏฐิ คิดด้วยสติปัญญา ฉะนั้นพระอรหันต์ จึงเห็นแจ้ง อยู่กับพระนิพพาน เนี่ยเป็นอันว่า ความคิด ไม่ใช่กิเลส คิด ประกอบด้วยอวิชชาก็ได้ คิดด้วยสติ ปัญญาก็ได้ ถ้าว่าคิดด้วยอวิชชา ก็มีผล เป็นความทุกข์ เบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่น แต่ถ้าว่าคิดด้วย สัมมาทิฏฐิหรือสติปัญญา ก็ ไม่เกิดความทุกข์ ไม่มีความทุกข์ แต่เป็นประโยชน์ ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น การพูดธรรมะสั้นๆ ก็คงใช้เวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดก็ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ทุกท่าน ตลอดกาลนานเทอญ